ไปเจอแท็บเล็ตที่น่าสนใจมาตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ GPAD ตัวนี้ <laughs> ที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวนี้ใช้ CPU ของ Qualcomm Snapdragon แล้วก็โทรออกได้รองรับ 4G ทั้ง 2 ซิมนะครับ และที่สำคัญก็คือราคา 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ที่มาของการหาแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ ก็คืออยากได้แท็บเล็ตที่มีประกันศูนย์ในไทยนะครับ แล้วก็จอไม่ใหญ่มาก เพราะว่าต้องการให้เด็กใช้งาน แล้วก็เผื่อเอาไว้ให้เด็กเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ณเดชน์ก็ไปเจอตัวนี้มา ก็คือตัว GPAD นะครับ ซึ่งบางคนบอกว่า ไปเจอเห็นสเปคนี่นะ แรม2 กิก ROM 16 กิก อาจจะบอกว่าดูน้อยไป จริงๆมันก็ดูน้อยไปนะครับ แต่พอเอามาใช้งานนะครับ ก็คือณเดชน์ไม่ได้ใช้นะ เอามาให้เด็กๆใช้งาน มันก็สามารถทำงานได้นะ ก็คือเขาเอาไว้เน้นดู YouTube เล่นเกม Mini World เขาก็เอาไว้ทำงานได้ตามปกติที่เขาใช้งานโดยทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้เน้นไปเก็บอะไรข้อมูลเยอะหรือไปลงแอปอะไรเยอะ แล้วก็ในส่วนของเกม ROV แล้วก็เกม Free Fire นะครับ อันนี้โหลดมาเพื่อเอาไว้ทดสอบเอง เอาไว้เล่นเอง เผื่อบางครั้งอยากจะหาเล่นที่มีจอใหญ่ๆบ้างนะครับ เพราะว่าเวลาถือแล้วมันก็ดูแบบ ใช่ไหมมันก็ดูเต็มจอดี จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็คือเขาใช้ CPU ของ Qualcomm Snapdragon 435 ต้องบอกว่า CPU รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับ ก็ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็แท็บเล็ตตัวนี้จอ 8 นิ้วนะครับ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไป เด็กถือได้นะครับ เด็กเอามาถือเล่นเกมดูหนังได้ จุดสังเกตของรุ่นนี้นะครับ ก็คือไม่เหมาะกับคนที่จะเอาไปใช้กับพวกแอปคนละครึ่ง เราชนะม33 อะไรประมาณนี้ ต้องบอกว่าตัวกล้องเนี่ย มันไม่ได้ละเอียดอะไรนะครับ เวลาเราถ่ายหรือสแกน มันอาจจะสแกนไม่ติดก็ได้นะครับ ซึ่งในจุดนี้ณเดชน์ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าปกติก็อย่างที่บอกเอาให้เด็กเล่น เราก็ไม่ได้พกไปไหน เต็มที่ก็เอาไปข้างนอกต่อ Wi-Fi จากมือถือแล้วก็ดูหนังเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้ จุดสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือตัวนี้ ROM 16 กิกคือความจุของตัวเครื่องมันน้อยไปนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ข้อมูลเยอะตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราต้องการใส่ข้อมูลเยอะ เราอยากเก็บเพลงเก็บหนัง เรามีเพลงมีหนังจะเอามาเปิดในนี้ทำได้ไหมทำได้นะครับ ก็คือที่ร้านที่เขาจำหน่ายนะครับ เขาก็มีแบบว่าซื้อแท็บเล็ตกับเพิ่มเมมอีกราคาหนึ่งก็เพิ่มเงินอีกนิดนึงได้เมมไปด้วยแบบนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับสำหรับคนอยากได้พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะๆ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นแบบว่าพ่วงเมมดีกว่า เดี๋ยวน้าเดย์จะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ โอเค ก็รีวิวมาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยว่าตัว GPAD แกะกล่องและใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย รูปร่างหน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ จะมีแจ้งอยู่มุมจอนะครับว่าแรม2 กิก ROM 16 กิก ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ด้านหลังกล่องก็จะมีสเปคเป็นภาษาจีนคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องสเปคเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันอีกทีนะครับเดี๋ยวนะเดย์ทดสอบให้ดู แกะกล่องออกมานะครับ ในกล่องก็จะมี หัวชาร์จจะเป็นแบบไมโคร USB นะครับ สายค่อนข้างที่จะหนานะครับเดี๋ยวลองแกะดู สายนี่หนาเลยนะครับ ความยาวของสายประมาณ1เมตรนะครับ สำหรับอะแดปเตอร์ก็จะเป็นแบบหัวแบนแบบนี้นะครับตัวนี้จะจ่ายไฟอยู่ที่10วัตต์นะครับ5โวลต์2แอมป์ แล้วก็มีในส่วนของหูฟังนะครับมีหูฟังแถมมาด้วย ลักษณะหูฟังก็จะเป็นแบบนี้ ตัวกล่องมีอะไรอีกไหมตัวกล่องไม่มีแล้วนะครับก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือภาษาจีน แล้วก็อันนี้คืออะไร GPAD อ๋ออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรับประกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้ไม่มีแล้วนะ โอเคไม่มีแล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับลักษณะตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้วความละเอียด 1920 x 1200 นะครับเป็นแบบ Full HD นะครับตัวนี้จะใช้ CPU Qualcomm Snapdragon 435 นะครับ มาดูที่ด้านหลังนะครับที่ด้านหลังตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ติดกันเปื้อนนะครับเดี๋ยวเวลาเราใช้งานเราสามารถดึงออกได้นะครับก็จะมีบอกในส่วนของการใช้ซิมนะครับซิมตัวนี้ต้องเป็นไมโครซิมนะครับสามารถใส่ซิมได้2ซิมก็คือขนาดปกตินะครับแล้วก็ขนาดนาโนซิมจะไม่สามารถใช้งานได้ อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อซิมมามันก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ซิมที่อยู่กับตัวซิมอยู่แล้วแหละแล้วก็เราก็ลองแกะเปลี่ยนเอาจะมีบอกในส่วนของปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจะมีบอกตรงนี้นะครับช่องเสียบสายชาร์จตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบแจ็คหูฟังนะครับ ตรงนี้นะครับ สีดำอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องจะไม่มีปุ่มอะไรนะครับ ที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็ไม่มีเหมือนกันนะสำหรับกล้องหลังความละเอียดจะอยู่ที่2ล้านนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟแฟลช มาดูที่กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 0.3 ล้านแล้วก็ในส่วนนี้เป็นลำโพงสนทนานะครับ แล้วก็ลำโพงของตัวเครื่องจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเปิดเครื่องกันเลยนะครับ เปิดเครื่องมานะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งานนะครับแอปที่ณเดชน์ใช้งานก็จะลงไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของพื้นที่เก็บข้อมูล ตอนนี้ใช้ไปแล้ว 8.24 กิกนะครับจากทั้งหมด 16 กิกโดยประมาณนะครับณเดชน์ก็ติดตั้งอยู่เท่านี้ มาดูในส่วนของ Facebook นะครับ Facebook นะครับ สำหรับ Facebook นะครับต้องบอกว่าดูได้เต็มจอเลยนะครับ มาดูในส่วนของ Instagram นะครับ มาดูในส่วนของ TikTok TikTok ก็ดูได้นะครับ TikTok เล่นได้
อะไรเอ่ย เอาเข้าไป รถที่บ้านเนี่ยหลายคัน
เห็นไหมครับ TikTok นี่สบายเลยนะครับ มาดูในส่วนของ YouTube นะครับ สำหรับคุณภาพสูงสุดที่เปิดดูได้นะครับ ก็คือ 1080p 60 frame rate นะครับ ในส่วนของการใช้งานโซเชียลนะครับ YouTube Facebook TikTok IG นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของการทดสอบเกม ในส่วนของการตั้งค่า เดี๋ยวขอยกไปเป็นคลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ Green Apple Online นะครับ ณเดอยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามตรงนี้ แล้วกดที่กระดิ่งเลือกทั้งหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าณเดไปเจอแท็บเล็ตตัวไหนที่น่าสนใจอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ